สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแผนภาพต้นใบกันต่อนะคะ แต่เป็นในกรณีที่ข้อมูลของเราอ่ะมีสองชุด เราจะนำเสนอข้อมูลสองชุดนี้โดยใช้แผนภาพต้นใบได้อย่างไรนะคะอ่ะเรามาดูก่อน ตอนนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือคุณภาพคะเนี่ยที่เรากำลังจะนำเสนอ ข้อมูลเชิงปริมาณหรือคุณภาพคะ ความสูงนะคะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ เรามาเปรียบเทียบได้นะคะ เปรียบเทียบกันได้ว่าใครสูงกว่ากันเนาะเอาละคราวนี้เราจะมานำเสนอจงเขียนแผนภาพต้นใบนะคะ โดยใช้ลำต้นร่วมกัน เราจะใช้ลำต้นเดียวแต่ว่าคนละใบนะคะ ลำต้นอยู่ตรงกลางแล้วก็มีใบสองฝั่งก็คือใบซ้ายกับใบขวา ใบชายใบหญิงอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไบเซ็กชวลนะลูก เป็นใบของเราหมายถึงว่าใบชายกับใบหญิงอย่างนี้นะคะ แสดงความสูง เอาละหลักการเราเหมือนเดิมเลยลูก อันดับที่หนึ่งเรามาหาก่อนว่าผู้ชายสูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะผู้ชายเอาเอาสูงสุดก่อน ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่ลูก เดี๋ยวครูหานะ นักเรียนช่วยครูหานะ ร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม มีสูงกว่านี้ไหมคะอ่านักเรียนก็เถียงว่าสูงคือร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ ร้อยเจ็ดสิบห้าสูงสุดนะคะ แล้วต่ำสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่คะ ต่ำสุดของเราเป็นร้อยห้าสิบเท่าไหร่ดี ร้อยห้าสิบ อืม เก้าไหม มีต่ำกว่าร้อยห้าสิบเก้าไหม ก็ข้างๆเขาเนี่ยค่ะ ร้อยห้าสิบแปด ร้อยห้าสิบแปดนะคะ เอาละผู้หญิงสูงสุดเท่าไหร่เอ่ย ผู้หญิงสูงสุดถึงร้อยเจ็ดสิบไม่มีเนาะ ร้อยหกสิบเท่าไหร่ ผู้หญิงสูงสุดร้อยหกสิบห้า สูงกว่าร้อยหกสิบห้ามีไหมคะ อ่ะร้อยหกสิบหก อ่ะสูงกว่าร้อยหกสิบหกมีไหมคะ มีไหมลูก ร้อยหกสิบเจ็ด อ้าวสูงกว่าร้อยหกสิบเจ็ดมีอีกไหม ร้อยหกสิบแปดครู ร้อยหกสิบแปดคือสูงสุดแล้วนะคะอ่ะต่ำสุดร้อยเท่าไหร่ลูก ต่ำสุดร้อยสี่สิบมีไหมคะเนี่ยร้อยสี่สิบห้าก็จะมาอยู่ใกล้ๆกันให้เราเห็น ดังนั้นเวลาเราเขียนต้นกับใบเนี่ย เราก็ต้องแบบวิธีการเนาะคุณครูก็ลากก่อนนะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะ เป็นต้น ยาวไปไม่รู้นะ เดี๋ยวลบทิ้ง อ่ะ อันนี้เป็นต้น คราวนี้ฝั่งซ้ายเราให้เป็นนักเรียนอะไรดีอ่ะฝั่งซ้ายคุณครูให้เป็นนักเรียนหญิงเนาะ หญิงซ้ายชายขวาอ่ะฝั่งขวาให้เป็นนักเรียนชาย คราวนี้ถ้าเราจะนำเสนอด้วยกันเนี่ยนำเสนอด้วยกัน ข้อมูลของเราจะต้องสอดคล้องกับความสูง ข้อมูลของเราต้องสอดคล้องกับความสูงตรงนี้ด้วยอะค่ะ เอาไหมอ่ะตรงเนี้ยต้องสัมพันธ์กันนะ เพราะฉะนั้นต่ำสุดก่อน ต่ำสุดเราก็ต้องต่ำสุดที่ ต้นต้องเป็นเลขสองตำแหน่งถูกไหมลูกต้นต้องเป็นสองตำแหน่งดังนั้นต่ำสุดเราต้องเป็นหนึ่งเลยคะ หนึ่ง สี่ อ่าต้นเป็นหนึ่ง สี่ นะคะชั้นต่อไปก็ต้องเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดพอยังพอแล้วเพราะว่าสูงสุดของเราคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเห็นไหมคะ อ่าดังนั้นไอ้ตรงนี้เส้นเราจะเยอะไปละเดี๋ยวเราจะลบทิ้งนะเราจะเขียนเฉพาะ เส้นที่เราจะเอาพอแค่นี้นะ อ่าเกินมาหน่อย นะคะอ่ะพร้อมยัง เอาผู้ชายก่อน ผู้ชายก่อน นะคะ เริ่มเลยเนาะ ผู้ชายเราจะเริ่มที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก็คือต้นหนึ่งเจ็ดใบสี่ อย่างนี้นะคะ นะคะอ่ะต่อไปต้นเจ็ดใบหนึ่ง ต้นสิบหกใบสองอย่างเงี้ยค่ะ ต้นสิบเจ็ดใบสอง ต้นสิบห้าใบเก้าพูดด้วยลูก ต้นสิบเจ็ดใบห้า ต้นสิบห้าใบแปด ต้นสิบหกใบสี่ ต้นสิบหกใบศูนย์ ศูนย์มีค่านะเพราะมันคือหนึ่งร้อยหกสิบ ต้นสิบห้าใบเก้า ต้นสิบห้าใบเก้านะคะอ่ะ ต้นสิบเจ็ดใบสี่ ต้นสิบหกใบหนึ่ง ต้นสิบหกใบห้า ต้นสิบหกใบเก้า ต้นสิบเจ็ดใบห้า ต้นสิบหกใบหก ต้นสิบหกใบสาม ต้นสิบหกใบเก้า ต้นสิบหกใบเก้าครูคะจะล่วง ต้นสิบหกใบสอง แล้วก็ต้นสิบเจ็ดใบสอง นะคะอย่างนี้เสร็จแล้วยัง อย่างนี้แปลว่ายังไม่เสร็จนะคะเราต้องมาเรียงลำดับใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ เรียงเลยไหมอันนี้เอาแปดไว้นี่ เก้าไว้นี่หนูใช้ดินสอนะคะ โอ้ หนูใช้ดินสอแล้วหนูก็ลบออกหรือไม่หนูก็ใช้วิธี ทำที่กระดาษก่อนก็ได้ค่ะ ทำในกระดาษเสร็จแล้วก็ค่อยมาเขียน ลงใหม่นะคะอย่างเช่นสิบหกของครูเนี่ย ครูจะไม่ละก็จะเป็นอะไรบ้างลูกศูนย์ หนึ่งเนาะ มีอะไรบ้างศูนย์ เอออ่ะมาย้ายๆหน่อยลูกศูนย์ หนึ่ง สอง สองกี่ตัว สอง สองตัว นะคะสาม สี่ ห้า หก พอยังแล้วก็เก้า สามตัว อย่างนี้นะคะ แหมถ้ามันเป็นช่องสวยๆก็ดีนะ อ่ะต่อไปหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดมีอะไรบ้างลูกเอาวับลงมาตรงนี้ตัวเองอ่ะหนึ่งเจ็ด อย่างนี้ก็ได้ค่ะเอาหนึ่งขึ้นไป เอาสอง เอาสอง ต่อไปเอาสี่ เอาสี่แล้วก็ห้า นะคะที่เหลือเป็นแบบนี้ มันจะได้แบบว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคือมากสุดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคือต่ำสุด เนาะต่อไปผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงพร้อมยัง ผู้หญิงเขียนจากข้างในไปข้างนอกนะคะเขียนจากข้างในไปข้างนอกนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าหก เขียนนี้ก่อน หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าหก หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่แปด หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกหก หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกสอง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีคำถามนะคะเดี๋ยวบอกให้ลูกหนึ่งหกหก คือแบบทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้มันมีอะไรที่เร็วกว่านี้ไหมคำตอบคือมีค่ะ นะคะแต่เนื่องแต่เทคโนโลยียังไงก็ต้องมาจากคนอยู่ดีเนาะคำตอบคือมีนะคะอ่ามี หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่หก หนึ่งหกห้า หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งหกแปด หนึ่งห้าหก อุ๊บ เฮ้ย หนึ่งห้าห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งห้าเก้า เฮ้ยหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งหืม ขอยืมหน่อย หนึ่งห้าเจ็ด โอเค เรียงลำดับใหม่นะคะอันนี้พอเรียงลำดับปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นชั้นที่หนึ่งเนี่ย เราจะต้องเอาห้าไว้ในนะคะ อ่าห้าต้องไว้ใน ห้าต้องไว้ใน แล้วก็ตามด้วยอะไรรู้ไหมลูก ห้าแล้วก็หกมันจากน้อย ไปมากอย่างนี้นะคะห้าหกหกแปด นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอจัดการกับชั้นนี้ ชั้นนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บจริงๆนักเรียนใช้ดินสอนะคะแล้วค่อยมาใส่ อ่ะใส่น้อยก่อนลูก หนึ่ง เหมือนเล่นเกมจับคู่เลยหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วอะไรลูก อืมหนึ่งห้า เหมือนอะไรหายไปไหมคะ ครูขอดูหน่อย ผู้หญิง ผู้หญิงมีหนึ่ง ผู้หญิงมีหนึ่งห้าศูนย์แล้วครูไปไว้ตรงไหนอะลูก โอ้ นี่ไงยังไม่หมดเลย ขอโทษที อ่ะตัวเองลงมาด้วยกัน เอาศูนย์ไว้ก่อนนะคะ นักเรียนลบเขียนเร็วครูเนาะ หนึ่ง หนึ่ง ตามด้วย สาม สี่ ห้า หกกี่ตัว หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เขียนมีแบบเว้นที่หายใจหน่อยนะลูก แล้วก็เจ็ดอีกสี่ตัว อ่ะ เจ็ด เจ็ด อ่ะ เจ็ด เจ็ด แล้วก็แปด แปด กูเขียนผิดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้แปด นะคะ มีหนึ่งห้าเก้าด้วยเหรอ อ๋อ มีเลขเก้านะคะ โอเค เลขเก้า ผู้หญิง ต่อไป เข้าล่าง ข้างล่าง ข้างล่างก็ตามด้วยหนึ่งเนาะ อุ๊ย ข้างล่างมีหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งนะคะ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งหกหก หนึ่งหกหก อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกแปด โอเค แค่นี้ นี่คือการตอบคำถามข้อที่หนึ่ง ก็คือให้เราเขียนแผนภาพนะคะ แผนภาพแสดงความสูง พิสัย พิสัยคืออะไร อ่า อันนี้ข้อที่หนึ่ง ตอบนะคะ ต่อไปข้อที่สอง พิสัยของนักเรียนชาย แล้วก็ของนักเรียนหญิงเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่า พิสัยก็คือเอาข้อมูลสูงสุด พิสัยความสูง พิสัยของความสูงของนักเรียนชาย พิสัยคือความแตกต่างระหว่างคะแนนข้อมูลสูงสุดกับต่ำสุด ดังนั้นนักเรียนชายสูงสุดเท่าไหร่คะ นักเรียนชายสูงสุดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต่ำสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมื่อกี้เนาะ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยห้าแปด อย่างนี้นะคะ งั้นพิสัยก็คือนักเรียนเอามาลบกันค่ะ ร้อยเจ็ดสิบห้า ลบกับ ร้อยห้าสิบแปด พิสัยคือ สิบเจ็ด เซนติเมตร นะ แล้วก็พิสัย พิสัยนะคะ ไม่ใช่นิสัยค่ะ พิสัยความสูงของนักเรียนหญิง คือ เมื่อกี้นักเรียนหญิงเท่าไหร่เอ่ย ร้อย จริงๆดูในรูปก็ได้นะ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสาม เซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม พิสัยความสูงของนักเรียนทั้งห้อง อ่า พิสัยความสูงของนักเรียนทั้งห้อง ของนักเรียนชั้นมสอง ของนักเรียนชั้นมสองก็คือเอาทั้งหมดเลยค่ะ นะ หนูก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของผู้ชายเนาะ ไปลบกับต่ำสุดของผู้หญิง ก็คือลบร้อยสี่สิบห้า ก็ตอบว่า สามสิบ เซนติเมตร สามสิบ เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ นักเรียนชายส่วนใหญ่มีความสูงอยู่ในช่วงใด และนักเรียนหญิงส่วนใหญ่มีความสูงอยู่ในช่วงใด ช่วงนักเรียนก็ดูชั้นไหนยาวสุดก็ตอบช่วงนั้นเลยค่ะ นะคะ นี่อย่างเงี้ย นักเรียนหญิงก็ต้องตอบช่วงนี้ นะคะ นักเรียนชายก็ต้องตอบช่วงนี้ เนาะ นักเรียนชายส่วนใหญ่ นักเรียนชายส่วนใหญ่มีความสูง ในช่วง นักเรียนชายชายส่วนใหญ่มีความสูง อยู่ในช่วง คราวนี้เวลาตอบนักเรียนต้องตอบ ร้อยหกสิบ เท่าไหร่ลูก ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะ นะคะ เป็นช่วงๆแบบนี้ อยู่ในช่วงนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนหญิง อุ๊ย นักเรียนหญิงส่วนใหญ่ มีความสูง อยู่ในช่วงไหน ช่วงไหนลูก ชั้นเนี้ยมีความสูงอยู่ในช่วงไหน อืม ชั้นเนี้ยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ถึงแม้ว่าในชั้นนี้จะไม่มีเลขเก้าอยู่ก็ตาม แต่แบบความอ๋อมีเนาะ คือในชั้นเนี้ยถึงแม้ว่าจะแบบ มันเป็นแบบว่าสมมติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ๆเกิดสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็จะต้องไปตกอยู่ชั้นนี้ใช่ไหม สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ต้องตกอยู่ชั้นนี้ อย่างเงี้ยค่ะ นะ มันเป็นช่วงของมันแต่อาจจะไม่มีตัวเลขกำกับก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้มีความสูงอยู่ในช่วงไหน ก็ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถึงแม้ว่าในชั้นนี้ไม่มีเลขเก้าก็ตาม แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราแบบว่าเหมือนจองที่เอาไว้อะ ว่าถ้าคุณอยู่ในมีคะแนนเท่าไหร่คุณจะต้องแบบ ล็อกมาอยู่ในชั้นของฉันนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราแบบว่าเหมือนเป็นช่องว่าง ช่องเอาไว้เรียกว่าช่องอันตรภาคชั้น นะคะ เป็นช่องเอาไว้ อันนี้ลืมใส่หน่วย เป็นเซนติเมตร โอเค ประมาณนี้ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการนำเสนอข้อมูลด้วยแบบ สอง สองอย่างอยู่ในแผนภาพต้นใบก็จะนำเสนอประมาณนี้นะคะ ถ้ามันมีสามอย่างก็ค่อยใช้วิธีอื่น นอกจากแผนภาพต้นใบนะคะ ทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูบอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ